สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องค่ะ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ตรงกับวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ค่ะ เช้าวันจันทร์แม่เพนก็จะมานำเสนอเนาะมีแนวทางฮานอยลาวพัฒนาเนาะมานำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพแม่ริ้วแล้วก็อาจารย์ไสวค่ะ วันนี้ลาวฮานอยขอให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกคนเนาะได้ตัวเลขไปแล้วก็ขอให้เบิ่งดีๆ พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะ เอฟ ซี แม่เพ่นฝากด้วยเด้อเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ด้วยเด้อค่ะเนาะแล้วก็ฝากเตือนไปอีกเนาะผู้ใดที่ติดตามพี่พหัสทางเพจ Facebook บอกเลยค่ะ เป็นของปลอมทุกทุกเพจทุกทุก Facebook เนาะค่ะ อ่า ถ้ามีผู้ใดมารับฝากซื้อหวยโดยใช้ชื่อพี่พหัสอะไรลูก
ทะ
อะไร
ทะ
อะไรทะ
ทะ
ทำไม ทำไมต้องชะด้วย ปิดพัดลมให้แม่ด้วย มันละมันเสียงดัง ปิดปิดไม่ใช่อันเปลี่ยนเลข เอ่อปิดโอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ไปช่วยงานพี่ฝนไป นี่ค่ะคำแพงแกงส้มเนาะฝากเตือนด้วย ผู้ใดมีพี่มีน้อง ผู้ผู้ใดก็แล้วแต่เนาะที่เบิ่งติดตามพี่พหัสทางเพจ Facebook เลิกติดตามได้แล้วก็อย่าไปฝากซื้อหวย เพราะว่าทางเราบ่มีค่ะ เอฟ ซี เนาะบ่เคยรับฝากซื้อหวยบ่ละเคยรับฝากขายลอตเตอรี่จังเนาะที่หลายๆคนเขาเจ้าทักมาว่าพหัสเป็นคนอย่างนี้ได้ยังไง อ่าเขาถูกหวยด้วยแล้วบล็อกเขาไปเลย เพราะว่าเราเตือนไปหลายแล้วเนาะค่ะ เตือนไปทุกทุกคลิปค่ะว่า ผู้ใดที่ติดตามทางเพจจะถูกอ่าพวกมิจฉาชีพตั๋วเนาะเฮาบ่เคยทางทางเฮาบ่เคยอ่าขายเลขบ่เคยรับฝากซื้อเลขเนาะบ่เคยรับฝากให้ไผซื้อเลขให้ไผเนาะค่ะ เอฟ ซี ฝากเตือนหลายๆคนนำเด้อค่ะเนาะนะคะก่อนจะโอนก็เบิ่งบัญชีก่อนเนาะต้องทักถามให้แน่นอน ถามเขาก็ต้องตั๋วอยู่แล้วเนาะบ่แน่ใจอย่าสู่ไปหลงเชื่อไผง่ายๆเนาะมิจฉาชีพมันมาหลายรูปแบบเนาะค่ะ เอฟ ซี เอ้าเป็นหยังล่ะ เป็นอะไร คือเป็นจั่งซั้นคำแพงหืมเป็นอะไรใครทำหนู พี่ฝนบ่
ตัวเองโยนอันนั้นทิ้งอ่ะ
อือพี่ฝนทำกำแพงบ่
โยนมัน อันนั้นทิ้งไม่กิน
เอาหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าสวยๆก่อน คนสวยวันนี้ใส่ชุดสีชมพูเลย ไม่เอาไม่เอาไม่ร้อง คนสวยจะไม่ร้องหืมแม่จะทำงานแล้ว เอาฝาก เอฟ ซี ทางช่องด้วยแล้วก็มาเบิงตัวเลขนำกันค่ะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ นี่ค่ะมาเบิงผลฮานอยของเมื่อวานนี้กันก่อน ฮานอยวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดค่ะผลนอยพิเศษบนออกศูนย์สี่หนึ่งล่างออกห้าศูนย์นอยปกติบนออกเก้าศูนย์สามล่างออกศูนย์เจ็ดนอย วี ไอ พี บนออกสี่สี่แปดล่างออกสี่ห้า มาเทียบใส่ของตาปากน้ำโพฮานอยรวมเมื่อวานนี้ตาปากน้ำโพให้มา วิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ เพิ่นกระจับคู่มาเข้าที่เจ็ดศูนย์นอยปกติและสามศูนย์หรือว่าศูนย์สามนอยปกติเนาะ อ่า เข้า น้อยเดียวแต่ว่าเด้งบนล่างเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะสามศูนย์ศูนย์สามค่ะออกตัวกลับค่ะแต่ว่าเด้งบนล่างค่ะ เอฟ ซี ของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้เข้าหนึ่งน้อยแต่ว่าเด้งบนล่างเนาะค่ะน้อย รวมมาเบิ่งน้อยแยกค่ะ ส่วนฮานอยแยกค่ะตาให้มาน้อยพิเศษรูดเจ็ดกับศูนย์ ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ศูนย์เนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนน้อยปกติตาให้มารูดสี่กับเจ็ดบอมานะคะสี่ไปออกน้อย วี ไอ พี ค่ะ ส่วน วี ไอ พี ให้ศูนย์กับสามบอมานะคะแสดงว่าบอเข้าเนาะ วัน ที่สิบแปดของตาบอเข้าเลยเนาะที่อันฮานอยอาแยกเนาะ ฮานอยแยกมันเสี่ยงเนาะ เล่นฮานอยร่วมดีกว่าค่ะ เอฟ ซี มีสิทธิ์ถูกเกือบทุกมือเนาะค่ะ ส่วนของแม่ริ้วค่ะแม่ริ้วให้มาเด่นห้ารองเก้า ห้ามาที่ อ่าห้าสี่นอย วี ไอ พี เนาะ แล้วก็จับคู่นี่เข้าที่สี่หนึ่งตรงๆนอยพิเศษและสี่แปดตรงๆบนนอย วี ไอ พี เนาะนี่ค่ะ แล้วก็ห้าสี่สี่ห้า วี ไอ พี คือกันค่ะเข้าสองนอยเด้งบนล่างที่นอย วี ไอ พี ค่ะ ของแม่ริ้วค่ะเมื่อวานนี้แตกบนแตกล่างเนาะแตกสองน้อยเลย วันนี้มารอลุ้นกันต่อค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวให้มาเมื่อวานนี้วิ่งลูดสามกับสองตัววิ่งตัวลูดมาที่สามเนาะเข้าที่สาม อ่าแล้วก็จับคู่เข้าที่ สี่แปดนะคะสี่แปดตรงตรงนอย วี ไอ พี บนเข้าน้อยเดียวเนาะค่ะศูนย์สามกับบ่มีค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้จับศูนย์สามให้ นี่ค่ะ เข้าหนึ่งน้อยเนาะของอาจารย์ไสว เอามาต่อของแนวทางวันที่สิบ เอาลาวไปก่อนเนาะต้องเอาฮานอยขึ้นหน้าค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะ นี่ นี่เดี๋ยวแม่เพนแยกให้ก่อนนะคะ แยกก่อนแยกก่อนเนาะ โอเคค่ะ มาค่ะมาเอา ฮานอยกันก่อนค่อยมาต่อที่ลาว มาเอาฮานอยรวมและฮานอยแยกของตากันค่ะ ตาปากน้ำโพเนาะ นี่ค่ะ เริ่มแรกค่ะ เอฟ ซี ทางช่องก็เบิ่งไปน้ำแคปหน้าจอไปน้ำค่ะ แม่เพนให้มาอ่าตาปากน้ำโพให้มานอยแยกฮานอยแยกเนาะ วันนี้วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดค่ะนี่ ตาให้มาฮานอยแยกนอยพิเศษรูดเจ็ดกับศูนย์จับคู่เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ส่วนนอยปกติรูดศูนย์กับสามจับคู่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์อ่า ศูนย์สามสามศูนย์แล้วก็สามสามเนาะ ส่วนนอย วี ไอ พี รูดศูนย์กับสามคือกันค่ะ จับคู่ศูนย์สามศูนย์หกสามสามสามหกค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดบนล่าง อ่านอยพิเศษรูดเจ็ดกับศูนย์จับคู่เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ส่วนนอยปกติรูดศูนย์กับสามจับคู่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์สามสาม นอย วี ไอ พี รูดศูนย์กับสามจับคู่อ่าศูนย์สามศูนย์หกสามสามสามหกค่ะ ส่วนฮานอยรวมฮานอยรวมตาให้วิ่งรูดบนล่างศูนย์กับสามค่ะ จับคู่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดสามสามสามห้าสามหกสามเจ็ดค่ะเนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูดบนล่างสามกับศูนย์จับคู่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ดสามสามสามห้าสามหกสามเจ็ดค่ะนี่ค่ะ ได้แนวทางของตาปากน้ำโพกันแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เพ้นพาไปต่อค่ะ แคปหน้าจอกันได้หรือยังเนาะแคปหน้าจอได้แล้วก็จะพาไปต่อค่ะ
ทำไมทำใช่ไหม
มาต่อที่ฮานอยอาจารย์ไสวค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเทียบกันเลยเนาะแล้วก็จะอ่านอ่านให้ อะไรล่ะคำแพง โอ้ยอยากเฮ็ดงานซอย อยากเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเบิด เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นมาถ่ายคลิป โอ้ยจังแม่นหลาย ไปไปถ่ายพี่ฝนพุ่นไป ลูกชิ้นออกไปลูกออกไป ไปเลยนะ ออกไปข้างนอก นะคะ เอามาต่อที่ฮานอยอาจารย์ไสวกันก่อนเนาะนี่ค่ะ เทียบใส่กันเลยให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไปพร้อมกับแม่เพ็ญจะอ่านให้ฟังเนาะค่ะ ฮานอยอาจารย์ไสววันนี้ค่ะ ให้วิ่งลูดบนล่างค่ะ ศูนย์กับหนึ่ง ตัวประกบคู่ได้มา สอง สาม ห้า หก เจ็ด ค่ะ อย่าลืมว่าตัวประกบคู่ชอบมาด้วยกัน วันนี้อาจารย์ไสวมักทั้งหนึ่งและศูนย์เนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จับคู่ได้ให้ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก ค่ะเนาะ อาจารย์ไสวจับคู่ให้อีกแล้ววันนี้ ฮานอยแม่นๆค่ะ วันนี้เด่นที่ศูนย์กับหนึ่งของอาจารย์ไสวเนาะ ตัวประกบคู่มี สอง สาม ห้า หก เจ็ด จับคู่ให้ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม แล้วก็หนึ่ง หก เนาะของอาจารย์ไสวตามนี้ ส่วนของแม่ริ้วค่ะ แม่ริ้วให้มาวันนี้วิ่งลูดบนล่าง อ่า เด่นที่หนึ่งรองสี่ค่ะ ตัวจับคู่เน้นที่หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สองสอง สองสี่ ส่วนชุดรองมีสามแปด ห้าแปด หกหนึ่ง และหกสองนะคะ นี่ค่ะฮานอยวันนี้ของแม่ริ้ว เมื่อวานนี้เนาะแตกบนแตกล่างเนาะแตกสองน้อยค่ะ เมื่อวานนี้วันนี้ ส่วนวันนี้ได้มาแล้ว เน้นที่หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สองสอง สองสี่ ลองสามแปด ห้าแปด หกหนึ่ง และหกสองเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะแคปหน้าจอได้หรือยังเนาะแคปหน้าจอได้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปต่อที่ลาวพัฒนากันต่อเนาะ ไปต่อที่ลาวพัฒนากันเลยค่ะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว ได้ฮานอยไปแล้วมาต่อที่ลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ของแม่ริ้ววันนี้ให้มาวิ่งลูดลาวพัฒนาเด่นที่ หก รองแปดเนาะเลขประกบคู่เด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เก้า เนาะ นี่ค่ะชุดเด่นชุดตัวประกบคู่เด่นที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เก้า อ่าชุดเน้นจับคู่ให้มามีชุดเน้นก็มีหกหนึ่ง หกสอง หกสี่ แปดสี่ แปดหก ชุดรองมี แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก กันเบิ้ล สองสอง สี่สี่ หกหก ค่ะเนาะของแม่ริ้วค่ะ ของแม่ริ้วให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่หกรองแปดเลขประกบคู่มีศูนย์หนึ่งสองสี่เก้าชุดเน้นมีหกหนึ่งหกสองหกสี่แปดสี่แปดหกชุดรองมีแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าหก กันเบิ้ลสองสองสี่สี่และหกหกค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสววันนี้อาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะ หกกับห้าเนาะค่ะหกกับห้าลาวพัฒนาตรงกันที่หก ตัวประกบคู่มีหนึ่งสองสามสี่เก้าค่ะลาวพัฒนาของอาจารย์ไสววันนี้อาจารย์ไสวเพิ่นว่าเพิ่นมักศูนย์กับหนึ่งค่ะเล่นได้ทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะเพิ่นบอกว่าเล่นได้ทั้งฮานอยและลาวค่ะศูนย์กับหนึ่งวันนี้เพิ่นมักสองตัวนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้แม่เพ็ญก็เลยมาจับใส่ ให้ค่ะแม่เพ็ญก็จับคู่ให้ได้ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าและก็หนึ่งสามเด้อจ้ะเนาะ ของอาจารย์ไสวลาวพัฒนาวันนี้ ให้วิ่งรูดบนล่างหกกับห้าตัวประกบคู่ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าลืมตัวประกบคู่ ชอบมาด้วยกันนะคะ เอฟ ซี แล้วก็จับคู่ให้ได้ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าและก็หนึ่งสามผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะอันที่เพิ่นจับคู่แล้วก็เลือกไปจับใส่เอาก็ได้เนาะค่ะ เอฟ ซี แล้วแต่ค่ะ นี่ค่ะได้ลาวพัฒนาของแม่ริ้วและอาจารย์ไสวแล้วไปต่อค่ะ ของตาปากน้ำโพเนาะ นี่ค่ะและอาจารย์ปัญญาค่ะ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพและอาจารย์ปัญญาเนาะ เริ่มที่ของตาปากน้ำโพกันก่อน เอฟ ซี ทางช่องก็แคปหน้าจอไปพร้อมเด้อค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะวิ่งลูดบนล่างสามกับหกค่ะหกมาตรงกันแล้วค่ะสามอาจารย์เนาะของแม่ริ้วอาจารย์ไสวตาปากน้ำโพตรงกันที่หกแล้วเนาะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเลือกไปจับใส่หลายๆอาจารย์เอาเด้อค่ะเนาะนี่ค่ะ กะตาจับคู่มาให้สามห้าหนึ่ง สามตัวเม็ดเดียวเนาะสามห้าหนึ่งสองตัวก็มีสามหนึ่งห้าหนึ่งสามห้าสามแปดหกห้าหกแปด ส่วน อ่าชุดเน้นบ่มีเนาะ เอาทวนขึ้นให้อีกเทื่อนึงค่ะลาวพัฒนาตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างสามกับหกจับคู่สามตัวมีสามหาหนึ่งสองตัวมีสามหนึ่งหาหนึ่งสามห้าสามแปดหกห้าหกแปด ตามนี้เด้อค่ะของ ตาปากน้ำโพเนาะส่วนของอาจารย์ปัญญาส่วนของอาจารย์ปัญญาวันนี้ให้มาลาวพัฒนามี จับคู่หนึ่งห้าสองห้าเก้าสองแปดหนึ่งเอาแปดหนึ่งคือมีสองเทีย ตาลายบ่ เดี๋ยวค่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เพ็ญเบิ่งก่อนนี่เนาะแม่เพ็ญเบิ่งแล้วค่ะแปดหนึ่งอีหลีค่ะสองเทื่อค่ะ เอฟ ซี ก็แสดงว่ามีแค่เจ็ดคู่เนาะ ค่ะแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งหนึ่งสองค่ะ รูดหนึ่งกับสองวันนี้เนาะรูดหนึ่งกับสอง แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ปัญญาให้มาหนึ่งห้าสองห้า เก้าสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งสอง วันนี้ท่านให้รูดหนึ่งกับสองเด้อค่ะเนาะ อ่า เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอกันได้หรือยังคะ สุดท้ายท้ายสุดแม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆไปน้ำกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆให้แม่เพ็ญก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ